ตามสกู๊ปใช่ไหมว่าตามสกู๊ป
โอ้โห พี่ย่าชุดนี้คือยังไงฮะ
น่ารัก ต้องมีโชว์อีกไหมนะชุดนี้
สุดสุดสุดจริง
ไม่ไม่อันนี้ไม่ใช่ชุดโชว์อันนี้โชว์ชุดนั่งเฉย
เออ เออ
โอ้ชุดหน้าเฉย ชุดหน้าเฉยแล้วเลิกนะครับใส่ผ้า ถามพี่หนุ่มนะครับ
จ้า
อยากรอ
พร้อมไหม
ทุกคนพร้อม
พร้อมไหมคะ
อ่ะ ถ้าทุกคนพร้อมไปเลยพี่ย่าหา
เอาละลูกความพร้อม
ประสบการณ์กับการทำงานเป็น mentor ค่ะ
ค่ะก็
ช่วงซีซั่น2
ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่แบบรู้สึกว่าย่าได้อะไรกลับมาเยอะที่สุดเท่าที่เคยทำมา
อืม
มันคือการที่เราได้เห็นน้องๆที่เขามาพร้อมกับความฝันที่เขาแบบเขาอยากจะได้มากๆ แล้วมันก็จะเห็นการที่เขาทุ่มเททุกอย่าง เพราะว่าเราเห็นว่าเขาซ้อมกันหนักมาก เขาแบบใส่100%แล้วเมื่อมันมาถึงจุดปลายทางที่มันจะมีบางคนที่เขาไปถึงจุด ฝันของเขาได้อะค่ะ
อ่า
ย่ารู้สึกว่ามัน ในฐานะบุคคลที่สามที่มองเข้าไปย่ารู้สึกว่าโหแบบเขาสมควรที่จะเดบิวต์แล้วมากๆ เขาตั้งใจกันมากๆมากๆมากๆ
อืม สิ่งที่เรามองว่าแบบน้องที่แบบพัฒนาการของน้องที่แตกต่างจากวันแรกจนถึงวันนี้ค่ะมันคืออะไรที่ชัดเจนที่สุดเลยคะย่า
ย่าว่าอย่างหนึ่งที่ชัดเจนมากขึ้นมากๆคือวันแรกย่าเชื่อว่าทุกคนเข้าใจหมดค่ะวันแรกที่เราเหยียบเข้ามาในพื้นที่ที่เราไม่ได้คุ้นเคย มันจะยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ ตอนนี้ย่ารู้สึกว่าน้องๆทุกคน เชื่อมั่นในตัวเอง มีความมั่นใจว่าแบบ ฉันทำได้แน่นอน
อืม
อันนี้แบบเป็นสิ่งที่ชัดมากๆ และอีกอย่างคือเมื่อเขามั่นใจเขามีเสน่ห์กันมากๆเลยค่ะ
การทำงานร่วมกับ mentor ทั้งสามสี่คนเป็นยังไงบ้างครับ
ดีใจมากๆค่ะ จริงๆ <laughs> แบบเป็น super fan ของพี่เจฟของเจฟน้องน้องของเจฟใช่ค่ะแล้วแบบไม่ได้บอกเขาตั้งแต่แรก
อ่า อ่าฮะ
แต่ว่าการที่ได้ร่วมงานแล้วก็เห็นแบบ
อ๋อ
input ที่เขาให้กับน้องๆเขาไม่กักเลยค่ะแบบให้เต็มที่แบบทุกอย่างที่เขารู้ทุกอย่างที่เขาสามารถให้น้องๆเอาไปพัฒนาเองได้ค่ะเขาบอกหมด แล้วย่ารู้สึกว่าแบบแบบ
อืม
ใจมากแบบทุกคนโชคดีมากแล้วเทีย
อ่า
so sweet เป็นคนที่ทำให้ย่ารู้สึกว่าอยากมาเป็น mentor ทุกๆวันเลยเพราะเขาแบบน่ารักมากๆแล้ว
อ่า
of course แบมแบมโอ้ยใครมันจะเก่งได้ขนาดนี้ เก่งมากๆ
และอย่างพี่ย่าเองถ่ายทอดประสบการณ์อะไรให้เด็ก
เท่าที่ทำได้ค่ะ ก็
อืม
ย่าอยู่ในวงการมานานมากๆแล้วจริงๆ ก็จะ ส่งต่อแบบ trick เล็กๆ น้อยๆในการดึงความสนใจของคนในการสื่อความต้องการผ่านกล้องให้คนดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ย่าคิดว่าการทำงานในวงการอะไรที่สำคัญที่สุดที่น้องๆต้องมีนะหลังจากนี้
ย่าว่าที่น้องมีแล้วที่สำคัญที่สุดอันดับหนึ่งสำหรับย่าคือการที่น้องรู้ว่านี่คือสิ่งที่เขาอยากทำนี่คือ passion ที่ส่งต่อแบบทุกการกระทำของเขาต่อไปนี้ในวงการ ถ้าเขาแบบมีใจให้แบบทุกอย่างมันจะออกมาสวยงามแน่นอนอีกอย่างที่สำคัญคือการให้เกียรติแล้วก็ respect teamwork
อืม
เราไม่สามารถยืนคนเดียวแล้วทำทุกอย่างได้เราต้องสร้างความเข้าใจว่าทุกอย่างมันออกมาได้เพราะทุกคนที่เขาร่วมงานกับเรา
ที่รูปแบบการรายการมันเป็นรูปแบบของการแข่งขันมันมีทั้งคนที่ประสบความสำเร็จและคนไม่ประสบความสำเร็จ
อือฮึ
ผิดหวังอืม
พี่ยาให้กำลังใจน้องๆไง
ย่าว่านี่เป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะคะ stepping stone เหมือนแบบหินอันแรกที่เราขึ้นไปยืนที่ดีที่สุดค่ะ
อ่า
เพราะว่าอันนี้ถือว่าเขาได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ ถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้เดบิวต์คืนนี้ เขาได้เรียนรู้อะไรที่คนอื่นเขาอาจจะไม่ได้มีโอกาสเรียนรู้ด้วยซ้ำแล้วสิ่งนี้จะเป็นแบบก้าวต่อไปสำหรับหินอันต่อไปที่เขาเลือกเองได้ว่าเขาจะไปในทิศทางไหน
อ่ะขอ
พี่ยาฝากนิดนึงแล้วกันครับสำหรับ
อืม วันนี้แล้วค่ะ
วันนี้ คือเราจะประกาศ
วันนี้
กี่โมงนะ
ได้ตัวจริงแล้ว
2 ทุ่ม
4 โมง
สอง ประมาณนั้นแหละประมาณแต่
เอาตอนประกาศหรือว่าตอนที่การเริ่มเอาเริ่มดีกว่า
เริ่ม
เริ่ม
ถ้าเริ่มก็ประมาณ
4
สี่โมง
แต่
โมง
กว่านะ
ก็4 โมงกว่า
สี่โมงกว่า
4โมงกว่าๆโอเค
อ่าประมาณนั้น
ถ้าอย่างนั้นนะคะ ขอฝากนะคะสำหรับ CHUANGAsia Season 2 นะคะ อยากให้ทุกคนเปิดทีวีรอไว้เลยนะคะ ตั้งแต่แบบ4โมงกว่าๆก็เปิด สามารถเปิดได้ที่ WeTV นะคะ แล้วก็ทางช่อง 3 นะคะ เราจะไลฟ์กัน จะมี performance เยอะมากมาย รวมถึงย่าเองนะคะจะ perform ด้วยนะคะคืนนี้ ก็ฝากมาเป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ อันนี้คือโค้งสุดท้ายแล้ว ใครแบบเชียร์ใครก็แบบต้องรีบโหวตตอนนี้เลยค่ะ เพราะว่าแบบทุกอย่างมันอยู่ในมือของคนดูแล้วค่ะ ว่าน้องๆจะได้เดบิวต์หรือไม่ได้เดบิวต์
พี่ยา
มาที่เรื่องของย่าบ้าง
โอเค
<laughs> เหตุการณ์ที่ย่าเล่าเรื่องคุณพ่อ
เรื่องแผ่นดิน
อ๋อ
ค่ะวันแผ่นดินไหววันนั้น
ไหว
ก็
ยังไงบ้างคะ
เป็นถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ไม่อยากเจอซ้ำแล้วกันค่ะ ก็วิ่ง <laughs> วิ่งวิ่งวิ่งหนีเพื่อชีวิตครั้งแรกในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ย่าเชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะคล้าย ๆ กันที่เหมือนกับสระว่ายน้ำมันกระชอกใช่ไหมคะ
อืม
ถูกคำไหมกระชอก
กระชอก กระชอกถูกแล้ว
อือฮึ แล้วมันลงมาที่ทางหนีไฟพอดีค่ะกำลังวิ่งกับพ่อแล้วมันแบบเหมือนเรา
อืม
ice bucket challenge ค่ะที่แบบลงใส่หัว แล้วก็เจอ marble ก็เลยลื่นลงไปนิดหน่อย
ตอนนั้นกี่ชั้นพี่ย่าที่วิ่ง
ตอนนั้น
อื
ที่ 12
หนึ่งชั้นมันคือประมาณสองมัน two floors ก็ประมาณ20กว่าค่ะ
อื ตอนนั้นคือย่าเป็นคนพาคุณพ่อลงมาคนเดียวเลยใช่ไหม
ย่าลงมาก่อนลงกับแม่บ้านมาก่อนค่ะแล้วก็มาจะวิ่งกลับขึ้นไปแบบแค่ส่งเขาที่บันไดหนีไฟแล้วเขาก็ดึงเสื้อบอกว่าพี่ย่าอย่าไปอย่ากลับขึ้นไป
มีคนช่วยไหม
ก็เลยพาเขาลงไปก่อนแล้วก็วิ่งขึ้นมาเอาคุณพ่ออีก
อ๋อ
เรารับรู้ตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหมว่าเออนี่มันไม่ใช่เหตุปกติเป็นเรื่องแผ่นดินไหวแน่นอน
เห็นบอกคุณ
ก็กำลังอาบน้ำกำลังจะอาบน้ำค่ะ
อืม
แล้วเอาเท้าแหย่เข้าไปในน้ำแล้วเหมือนน้ำมันหนีหนูก็เลยหอน้ำตาลตกแน่เลยไปออกกำลังกายมา
อืม เออ
อ่า
เออ
ไปเล่นกับแอบิเกลเออต้องเหนื่อยแน่เลยเนี่ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแต่ว่าเดินออกมาแล้วก็เห็น
อ๋อ
chandelier แบบตีขึ้นกำแพงก็เลยรู้ว่า
อืม
earthquake
ก็คือตอนนั้นเราเริ่มรู้ใช่ไหมว่าน่าจะเป็นแผ่นดินไหวนั่นแหละ
ค่ะ
สติตอนนั้นคือวิ่งลงบันไดเลยไม่ได้คว้าอะไรเลยเหรอพี่คว้าอะไรมาบ้างไหม
แล้ว
เสื้อผ้าค่ะ
อ๋อเหรอ
เสื้อผ้า ตอนนั้นกำลังจะอาบน้ำด้วย
ใช่ใช่ใช่
เห็นบอกว่าคุณพ่อล้มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่เขาโอเคโอเคแล้ว
เข้าโรงพยาบาลแต่ไม่ออกมาแล้วออกยังไม่ออกจากโรงพยาบาล
ไม่พ่อไม่ยอมไปค่ะ
เอาไม่ได้เข้า เอาไม่ยอมไป
อ่า
บาดเจ็บตรงไหนคะพี่
เข่าบวมค่ะเท่านั้นค่ะ
การรักษายังไงบ้าง
แต่ตอน
ประคบหรือ
พ่อดื้ออะเขาก็ไม่ได้ทำอะไรมากเขาก็บอกว่า I'm fine I'm fine
แต่ว่าตอนนี้คือโอเคขึ้น
โอเคค่ะโอเค
แล้วตัวย่าเจ็บตรงไหนบ้างไหมคะ
ไม่ค่ะแค่ตกใจรู้สึกว่าแบบเข้าตึกแล้วแบบยังเวียนหัวนิดหน่อยไม่รู้ว่าใครเป็นไหม
ไม่เลย อ๋อ
อ่า
เป็น
เข้าตึกแล้วแบบรู้สึกแบบ
อืม
แต่ว่าดีขึ้น
ตั้งสติได้คนแรกที่นึกถึงคือใครครับพี่
อะไรนะคะ
พอตั้งสติได้คนแรกที่นึกถึงคือใคร
ก็คนที่บ้านอ่ะเพราะว่าพี่แบร์ไม่ได้อยู่ด้วยวันนั้นค่ะ
เออ
ก็เลยรู้ว่าเขาน่าจะดูแลตัวเองได้เขาอยู่ตึกไม่ได้สูงแน่นอน
ที่ห้องมีอะไรเสียหายไหมคะบางคนกำแพงร้าวบางคนผนังห้องร้าวอะไรอย่างเงี้ยย่า
กำแพงร้าวเยอะค่ะ แล้วก็ ต้นไม้ตกอะไร
อ๋อ
แต่ว่าถือว่าไม่เยอะค่ะตึกแข็งแรง
ที่ยากสุขภาพใช่ไหม
ที่เป็นกำแพงห้อง
ใช่ อันนั้นถือว่าอันเล็กสุดด้วยค่ะมีที่ใหญ่กว่านั้นแต่ว่าก็ วิศวกรเข้าตึกแล้วบอกว่าปลอด
เออ
อืม
ก็คือกลับเข้าคอนโดได้หมด
ตอนนี้
เพิ่งกลับเมื่อวานเลยค่ะ
อ่า
แล้วก่อนหน้านี้ไปอยู่ไหน
บ้านแม่แก้วแล้วก็บ้านที่พัทยา
อ๋อ
อ่า
ตอนนี้พอเข้าห้องเรายังมีหลอนๆอยู่ไหมยังมีแบบเออแบบใจแบบน้อย
นิดหน่อยค่ะนิดหน่อยค่ะแต่ว่าก็ life must go on
ระหว่างที่อยู่บ้านแม่แก้วกี่วัน
จำไม่ได้
เกือบอาทิตย์ไหมคะ
สองวันป่ะคะ
2 วัน ได้ให้
3 วัน
ระหว่างนั้นให้กำลัง
อ๋อมันหลายวันแล้วเนาะ
ๆ
เออ
ตั้งแต่วัน
28มีนา
อ่าแม่บอกว่า2 วันก็2 วัน
ให้กำลังใจกันยังไงบ้างคะช่วงนั้น
เออพี่แบร์ว่าไงบ้างหลังจาก
พี่แบร์พี่แบร์ก็แบบ แมนมากๆก็จะแบบโอเค
อืม
เออ
ถ้าเกิดอะไรขึ้นเรามีซึ่งกันและกัน
เออ
แต่ถือว่าพวกเราโชคดีกันมาก
อย่างนี้แล้วเราควรจะแบบอยากอาจจะเปลี่ยนจากคอนโดไปเป็น
อยากสร้างบ้านไหม
เออใช่
บ้านเรื่องของ
ๆถือว่าพวกเราแบบโชคดีที่ก่อนหน้านี้ plan กันว่าจะทำบ้านอยู่
อืม
ก็เลยมันก็เลย ประจบเหมาะ
อ่า
ไอ
มันว่าความคิดเราก็คือมันก็ชัดเจนมากขึ้นว่าบ้านจะต้องเป็นที่ปลอดภัยของเรา
ต้องทำแล้วแหละต้องเริ่มแล้วแหละ
มัน เริ่มเหมือนแบบเรา เริ่มเราก้าวเข้าไปเริ่มแล้ว
อ่า
อ่าฮะก็เลยมันก็แค่เหมือนพัฒนาต่อเพราะว่าเริ่มแล้วอะไร
แอนจะไปอยู่
เรื่องความแข็งแรง
โอ้แน่นอนค่ะแต่ว่า เรื่องอะไรแบบนี้ให้ณเดชน์เป็นคนจัดการ
อ๋อ
เพราะ พี่ยาก็แบบเขาละเอียดมากๆอยู่แล้ว
หลายคนบอกว่าเหตุการณ์นี้มันทำให้เรารอบคอบในการใช้ชีวิตมากขึ้นเพราะพรุ่งนี้อาจไม่มีจริงอะไรเงี้ยเรามองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะยา
ค่ะ โอ้แน่นอนนะคะเรารู้สึกว่านั่นเป็น mindset ที่ดีมากๆถ้าเราสามารถ
ไม่ได้ไหว
ไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวสายหนึ่ง
ย่าว่ามันเป็น mindset ที่ดีค่ะเราควรจะรู้สึก ว่าเราใช้ชีวิตในแบบที่เราคิดว่าอันนี้จะทำให้เรามีความสุขถ้าเราคิดได้แบบนี้ก็ถือว่าดีแต่ว่ามันทำไม่ง่ายหรอกค่ะย่าเชื่อว่ามันสำหรับย่าเองก็ทำยากแต่ว่าถ้าทำได้ก็ดี
ขอบคุณมากนะลูกขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ